สุขใจในบ้านหลังนี้ บ้านที่เราได้ร่วมกันสร้างมา ด้วยความตั้งใจเพื่อวันข้างหน้า เพื่ออนาคตที่เรามั่นใจ เปี่ยมด้วยความรักและความห่วงใยอบอุ่นใจในบ้านของเรา
ค่ะคุณหมอนนท์เลือกได้หรือยังคะว่าชอบแบบไหนอะค่ะ
แบบนี้ก็สวยดีนะครับหลังใหญ่ดีแล้วก็มีที่จอดรถด้วย
อืม ค่ะดีค่ะ
อืม แล้วแบบบ้านแบบนี้เป็นแบบบ้านที่ประหยัดพลังงานด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะแบบบ้านทุกหลังของ PD House ค่ะเราออกแบบเพื่อให้เป็นบ้านที่ช่วยประหยัดพลังงานทั้งหมดค่ะคุณหมอนนท์ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณเบญจวรรณอธิบายให้ผมฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าบ้านของ PD House เนี่ย
ค่ะ
ช่วยประหยัดพลังงานยังไงบ้าง
อ๋อได้สิคะ PD House เราทุ่มเทและศึกษาอย่างรอบด้านค่ะก่อนที่จะออกแบบและก่อสร้างบ้านทุกหลังด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ทันสมัยและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยล่ะค่ะ ตั้งแต่การออกแบบและระบบการก่อสร้าง MLS การคัดเลือกวัสดุเพื่อให้ได้บ้านที่มีมาตรฐาน สามารถประหยัดพลังงานได้เหมาะสมกับสภาวะลดโลกร้อนในปัจจุบันค่ะ และเป็นบ้านที่ถูกออกแบบเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงค่ะ
สุขใจในบ้านหลังนี้ บ้านที่เราได้ร่วมกันสร้างมา ด้วยความตั้งใจเพื่อวันข้างหน้า เพื่ออนาคตที่เรามั่นใจ
สมกับเป็นผู้นำด้านการสร้างบ้านอนุรักษ์พลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นอกเหนือจากการสร้างบ้านที่ช่วยประหยัดพลังงานแล้ว ปัจจัยอื่นๆก็สำคัญค่ะ เช่นการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงาน การเพิ่มพื้นที่สีเขียวบริเวณรอบบ้าน แค่นี้บ้านคุณหมอนนท์ก็ไม่ร้อน และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ
แบบนี้นี่เองนะครับที่เขาเรียกว่าบ้านประหยัดพลังงานอย่างแท้จริง
ค่ะ
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต